สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คิมหันอยู่กับรถมหินทราตัวทดสอบครับ คันนี้ก็อยู่กับคิมหันหลายวันแล้ว เป็นเดือนแล้วมั้ง ไม่ค่อยได้ test เลยครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่จะทดสอบไม่รู้จะทำอะไรดี นี่พาไปดูรถกัน นี่ครับ ติดตั้งผาน Green System ครับ ก็ตอนนี้มันยังไม่มีพื้นที่ให้ทดสอบครับ ทางทีมงานก็อยากให้ทดสอบเหลือเกินจะไปทดสอบอะไรดีครับ นี่ดู สวนของคิมหันนี่ก็ไม่มีอะไรให้ทดสอบครับ นาก็ปลูกข้าวหมดแล้ว แล้วจะไถป่ายางดี ข้างในก็จะเป็นป่ายางครับ เดี๋ยวไปดูกัน มีพื้นที่ให้ไถไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ ไง เดี๋ยวไปหาพื้นที่ทดสอบครับขับรถให้ชั่วโมงมันเยอะๆหน่อย ตอนนี้87กว่าชั่วโมงครับ ก็ไม่เยอะครับ อยากให้มันมีการทดสอบเยอะๆหน่อย ไปดูกันครับ มีอะไรให้ทดสอบให้ไถให้ลองดันเล่นๆไหม พื้นที่เกษตรของคิมหันนี่ เต็มแล้วครับ ไม่มีที่ให้ไถแล้ว อ้อยก็ปลูกเต็มแล้ว ข้าวก็ปลูกเต็มแล้ว ข้างในก็ฟาร์มหมู สวนหน่อไม้ ไม่มีอะไรให้ทำนะครับ เอ้าน่าจะไถกลบหญ้าเล่นๆครับ น่าจะไถกลบหญ้าเล่นๆครับ ไม่มีอะไรทำลองดู <laughs> ไม่มีอะไรทำครับ ไม่มีอะไรทำจริงๆ ไถเกียร์ ไฮหนึ่งแล้วกัน ไปเรื่อยๆ ที่จริงอ่ะรถมันไปไฮสองนะครับ การทำงานยิงรถไฮสองนะครับ ไม่เอาเข้าลึกครับ เอาแค่นี้ครับ นี่ด้านข้างเป็นต้นยางนาครับ เดี๋ยวเสียหาย ด้านข้างเป็นต้นยางนาครับ เดี๋ยวเสียหายหมด นี่ ไอ้กบหญ้าเล่นๆครับ พอได้ทดสอบรถ นี่ครับ เดินเกียร์ M1 ครับ เดินรอบอยู่ ไม่ใช่สิเกียร์ low หนึ่งเกียร์ high หนึ่งครับ ใช้เกียร์ high หนึ่งเดินรอบอยู่ 1,200ครับ ข้างหน้าเป็นป่าครับ เดี๋ยวดันป่าดู ไถป่านี่แหละ มุดป่าครับ <laughs> ไถแบบขับ2ล้อครับไม่ได้ใส่ 4 wheel ครับนี่ครับสังเกตที่หน้าปัดเรือนไมล์ครับไม่มีสัญลักษณ์ 4 wheel ขึ้นโชว์นะครับนี่ไปแบบ2ล้อก็ไปได้สบายครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ว่างว่างจัดว่างจัด อุ้ยหนู แลนทวนๆอยู่กันหนึ่ง อ่ะ ไปเล่นๆครับไม่มีอะไรทำ นี่ ขนาดรถนี่กำลังดีนะ กระทัดรัดพอดีเลยครับไม่เล็กไม่ใหญ่36แรง40แรงนี่พอเหมาะเลยครับพอดีใช้ ฟังเสียงเหมือนไม่แรงใช่ไหมครับ ไม่เร่งเฉยๆครับเดินต่ำๆไป นี่ถ้าเร่งนี่ก็อย่างนี้เลยนะ ไม่อยากจะเร่งแรงเฉยๆครับ เดินต่ำๆ นี่ดูจะเร่งให้ดู มันก็ไปปื๊ดๆแหละครับผมถ้าเราจะเร่ง เดี๋ยวไถเล่นๆอีกสักร่องดูครับ รถนี่มันมี auto draft นะครับเดี๋ยวตั้งความ auto draft ไปประมาณนี้แล้วกัน ไถเกียร์ low เอ้ยไถเกียร์ high 1ครับ จริงๆก็ high 2ไปได้ครับเดี๋ยวไถให้ดูแล้วกัน high 2ครับ เดินรอบอยู่ประมาณ 1,400 1,500ครับ นี่ พยุงครับ ส่วนตรงนั้นอ่ะเป้ายิงปืน เวลาเรายิงโดนแล้วมันจะดังแป้งแล้วก็หมุนครับผมเป้าซ้อมยิงปืน ไอ้ตัวนี้พยุงครับไม่ไถเข้าไปใกล้ครับไอ้ตัวนี้อิซึกครับหรือ แถวบ้านที่มาเรียกต้นอีหลาม แถวบางที่เขาเรียกอิซึกครับอิซึกอีทึก เหมือนกันครับไถทิ้งเลย โอเค ไปต่อครับไปต่อไปต่อ นี่ครับด้านหลัง ส่วนด้านหน้านี่โอ้โหอุปสรรคครับ งาไหมครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหนียวซะด้วย ฟืนครับ ไถไปเลยเกะกะดีนัก แรงบิดดีครับแรงบิด ตอนนี้40แรงนี่แรงบิดอยู่ที่133นิวตันเมตร แรงบิดดีครับ แค่นี้สบายครับผม เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยครับ ง่ายมาก เดินหน้า8ถอยหลัง8ครับ สบายเลย ขับสบายขับง่ายครับรุ่นต้นนี้ ไม่มีอะไรทำนะนี่ <laughs> ไม่มีอะไรจะเทส แล้วก็ มา ไถเล่นๆนะครับ ให้ชั่วโมงมันขึ้น อยากใช้เยอะๆจะได้เห็น เขาเรียกว่าอะไร ข้อด้อยเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง เอามาเทสดูเฉยๆครับ ดูด้านหลัง เอาให้ดูประมาณนี้ครับ ให้ดูประมาณนี้คร่าวๆครับวันนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆครับหาพื้นที่ test ครับยุงมันเยอะไม่ใช่อะไรหรอกครับโอ้โหโดนยุงกัดเยอะเลยนะครับท่านใดที่สนใจอยากได้รถไถจอห์นเดียร์มหินทราโลโวนะครับ ก็ติดต่อคิมหันได้ครับเบอร์โทรนะครับ 092-535-7371 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอารถมา test เฉยๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่ test เฉยๆครับไม่มีอะไรเยอะ